เสร็จเลยอ่ะลงไปก่อนเดี๋ยวแม่เอาต้นไม้ลงไปอีก
ไปรอ
อ่ะลงไปรอวันนี้น้องแม่กำลังเก็บห้องอยู่น้องมาตามค่ะ โอ้แม่ลงช้าวันเนี้ยแม่เก็บห้องอยู่ลูก อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ไปส่งตรงบันไดนะเดี๋ยวแม่ตามลงไปนะ อ่ะปะปะปะ
ไปไปไป
อ่ะ
เองลงเองเบาๆช้าๆรอด้วย
ลงดีๆนะลงดีๆนะเออโอ้ ค่อยๆนะลูกนะอ่ะอ่ะปะปะปะโอ้ค่อยๆไปนะระวังป้าระวังลูกเหยียบชายมันล้วงเออ เออเดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวแม่ไปเออโซ่ให้วันนี้คุณเพลินมีอันนี้นะคะนี่นี่คุณเพลินมีสตรอเบอรี่นะวันนี้ ไม่รอก่อนหยุด นั่งลงก่อนนั่งลง ไม่ไม่นั่งไม่อดอดนะนั่ง นั่งเรียบร้อย เนี่ยแล้วปล่อยโซ่ได้ไงถีบแม่หงายท้องอ่ะฮะ มากินทั้งโซ่นี่แหละเข้าใจเปล่าใครไม่เป็นแม่โอ๋ไม่รู้เนาะไม่ต้องสงสารน้องนะคะว่าล่ามโซ่ล่ามโซ่อ่ะ ปลดโซ่ให้แล้วค่ะอ่ะ รอ รอนะ ห้ามหยิบเองนะเฉยๆนะ เนี่ยให้ เนี่ยกินด้วยการแบ่งกันคนละครึ่งแต่ต้องรอก่อนรอดีๆแม่จะนับนะ นับนะ หยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะแค่หกสวัสดีค่ะก่อน แม่ปวดท้อง อ่ะนี่ เป็นไง อร่อยเปล่า วางไกลๆมันอ่ะนี่ ให้ลูกหนึ่งก่อนอ่ะเนี่ยนี่ลูกหนึ่ง แล้วแม่จะกินกาแฟโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่นะนั่งรอนะ นั่งรอนะ นั่งรอก่อนนะห้ามจกนะนะจกเองตบปากนะตบนะ รอเลยรอ เธอจะไปไหนอีกจะทำอะไรอีก สิบตัวหนีกลับบ้านไปแล้ว ทำอะไร งาน พาเพลินเอาไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเกินไปแล้วจะกินอะไรก็เอามาแลกตลอดเลย โหวางให้บนขาด้วย นั่งดีๆนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆ สวัสดีค่ะ ดีๆให้ชิ้นนี้สุดท้ายนะ เนี่ยอันเนี้ยอีก อีกเนี้ยวันเนี้ยของพาเพลินอ่ะพาเพลินกินไปแล้วสามลูกนะ เข้าใจเปล่า พอก่อนเข้าใจไหมไม่ใช่แล้วมันเกินไป แม่จะเอาชามไปเก็บแล้วไม่ใช่ขอทั้งวันนะชามเดี๋ยวจะคาบมาทั้งวันไม่ได้ เข้าใจแม่จะเก็บแล้ว ไม่เอานะไม่คาบไปนะ หยุด เดี๋ยวเหอะพอ คาบทั้งวันไม่ได้เข้าใจไหมยังยังยังมาอยู่ตรงนี้ดีๆ แล้วห้ามกระโดดด้วย นั่งดีๆ พอ อันนั้นเก็บไว้มั่งจะกินทั้งหมดถาดเลยไม่ได้